สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงอะไรก็ยังไม่รู้เลย สำหรับนักเรียนช่างนะครับ barber หรือซาลอนนะถ้า barber ให้ใช้กระดาษพันคอนะ ถ้าซาลอนให้ใช้กระดาษให้ใช้ผ้าคลุมซอย แล้วก็ผ้าขนหนูนะ วันนี้นายแบบชื่อคุณอะไรครับ
ครับ
What is your name? ชื่ออะไรชื่อเล่นชื่ออะไร
ชื่อชื่อฟิล์มครับ
ชื่ออะไรนะ
ฟิล์มครับ
ของคุณฟิล์มนะ ผู้ชายส่วนมากจะมีปกคอเสื้อนะ แล้วก็ปลดกระดุมลูกค้าลงไปสักเม็ดหนึ่งนะครับ ให้มันเข้าไปวางแบตเตอรี่ง่ายๆนะพับคอลงมา เอากระดาษพันคอนะครับ พันอย่างนี้นะเนี่ย บางคนก็ไม่รู้ว่าพันเพื่ออะไรพันเพื่อไม่ให้เศษผมมันหล่นลงอะไรไปที่คอไงเนี่ยเนี่ย ให้มันสะอาดใช้แล้วทิ้งให้มันเป็นมาตรฐานนะ standard แล้วก็คุมเลย คุมผ้าอย่างนี้คุมอย่างนี้ หรือจะเหวี่ยงอย่างนี้ก็ได้เหวี่ยงอย่างนี้ ฟึบ นะครับอย่างนี้ก็ได้นะ สำหรับมือใหม่นะ มืออาชีพก็ดูได้ แน่นแน่นไปไหมครับแน่นคอไปไหม หรือว่ากำลังสวยแน่นไป
แน่นไป แน่นไปครับ
โอเคจะรัดคอลูกค้าแล้ว อย่างนี้แล้วกันคอลูกค้าใหญ่นะ ผ้าคลุมซอยเล็กนะครับก็ทำคลุมอย่างนี้นะ นะครับประมาณนี้ แล้วก็ใช้คลิปแทนนะครับ ใช้คลิปหนีบนะ หนีบอย่างนี้นะ แล้วก็ค่อยๆพับคอลงมานิดหน่อยเนี่ย ประมาณนี้ก็พอวันนี้จะได้ทรงอะไรครับ
อ่าเป็นรองทรงต่ำครับแต่ว่าจะรองทรงต่ำแบบตีเส้น
รองทรงต่ำใช่ไหม
ครับ
ของเดิมของน้องเนี่ยมันเป็นรองทรงสูงนะ ถ้ารองทรงต่ำปั๊บบริเวณข้างบนมันจะดีดเลย
เดี๋ยว
พี่แนะนำให้ตัดเป็นรองทรงสูงดีกว่า แต่ว่าข้างหลังเนี่ยตัดต่ำๆก็ได้ หรือเอาต่ำไปเลย ถ้าต่ำตรงนี้ดีดอยู่ดีก็ต้องเก็บออกหน่อยหน่อย ชอบแบบไหน
แล้ว แล้วเอาแบบว่าเป็น
อะไรนะ
เปิดข้างตีเส้นนะครับ
เปิดข้างตีเส้นด้านหลังก็สูงไหม
เอาแบบเอาพอดีพอดีครับ
พอดีพอดีตีเส้นตีเส้น ตีเส้นสนามบินหรือว่าจราจร หรือว่าเส้นโค้งแบบนี้ แบบนี้เอาเส้นต่ำๆบริเวณจุด กลางคิ้วเนี่ย หรือจะเอาสูงบริเวณจุดเถิก
เอาแบบ เอาเอาแบบนี้เนี่ยแต่ว่าผมจะตีตรงครับไม่ได้ตี
ตีตรงๆไม่โค้งนะ
ครับ
โอเค บริเวณนี้คือตีตรงๆไปเลยนะครับ แล้วข้างบนซอยออกเยอะไหม
ข้างบนไม่ซอยเลยครับ
ข้างบนจะไว้ยาวๆเหรอ
ไว้ยาว
ข้างหน้าล่ะตัดไหม
ๆไม่ตัดครับแต่ว่าจะกันกันหน้าผาก
อ๋อกัน กันกันหน้าผากตรงนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่
อย่างเดียว
ครับ
ตรงนี้ไม่ตัดข้างบนก็ไม่ตัด
ครับ
โอเค ก็คือได้ตัด ข้างล่างเปิดข้าง ตีเส้นอย่างเดียวนะ
ค่ะ ก็เรามาดูวิธีแบ่งผมนะ ก็หา จุด นะคะ แล้วก็แบ่งผมนะคะ กิฟ ติด แบ่งตามรอยเลยที่เราจะไถ ขึ้นไปเลย ลักษณะนี้นะคะ ก็ดูตามความเหมาะสมนะคะ ว่าจะสูงต่ำสักเท่าไหร่นะคะ อ่ะแล้วก็เช็คนะคะ สองฝั่งนะว่ามันเท่ากัน หรือเปล่านะ อ่ะ
ตอนเย็น
เราจะ เปิด
วันนี้เนี่ยช่างใหญ่มาสอนตัดผม
ขึ้นเลย อ่า ช่างเบนใช้ฟันรองเบอร์ เบอร์อะไรคะ
เบอร์สองครับ
แต่
อ่า เบอร์สองนะคะ ใช้ฟันรองเบอร์สองนะ
ข้างหน้าตรงข้างหน้าปลายใช่ไหม
ตอนแรกลูกค้าบอกจะเอารองทรงต่ำนะ แต่ทรงที่ได้มันคือรองทรงสูงนะ มันเป็นเหมือนเขาเปิดไถขึ้นไปสูงมากแล้วนะ แล้วผมลูกค้ามีลักษณะอะไรฟูเส้นใหญ่
ลูกค้าบอกว่าเบื่อเบื่อป๊อป
นะคะ
ป๊อปเยอะ
ไม่งั้นข้างๆมันจะกางออกเลย
ตอนนี้เราต้องการตัดป๊อป
ลูกค้าก็เลยขอเปลี่ยนเป็นทรง
ส่ง
เปิดข้างรองทรงสูงนั่นแหละ อืม ก็ไถแนบๆเลย
ผมจะตัดป๊อปยาวประมาณ ประมาณ เป็นลักษณะข้างหน้า ด้านข้าง ข้างก็คือ คืออยู่ที่เดียว ไม่ต้องมาก ตอนนี้ผมมันไม่มีผลนะ มันมีผลเราต้องสร้างสโลปขึ้นมา สร้างองค์ขึ้นมา ผมลูกค้ามีผม ผมเบื่อ
ก็เอาหวีซอยนะ ล็อกไว้นะ <coughs> บางคนก็ใช้อะไรหวีขาว หวีขาวล็อกไว้ก็ได้
ออโต้ลงมา เอาลูกค้าลูกค้าหมอแบบ เลือกสี ทรง เป็นอะไร
ใส่ไปเลยตามกรอบทรงเลย
เลือกเป็นเสื้อ สีเทาดำ สี่ห้องสาม สี่ห้องสองแดงบนกี่
ต่อไปนะคะใช้ฟันรอง เบอร์เบอร์หนึ่ง นะคะไล่ตีนผมข้างล่าง นะคะ ก็ไถเหินๆนะไถตวัดตวัดขึ้นไปนะคะ ไถเผยๆขึ้นไปนะคะให้มันชนกับเบอร์สองพอดีนะ เพราะลูกค้าเขาไม่เอาขาว นะคะแล้วก็กะให้ดี
สี่ห้องสาม
ไถตวัดนะคะช่วงปลายๆนะจอนนะคะ หนึ่งนิ้วกรอบล่าง นะคะไถเหินๆขึ้นไป
เอาผม
ไถแล้วก็ตวัดเห็นไหมคะ นะทางเป็นก็ไถตวัดปลายขึ้นตวัดฟันขึ้น นะคะ เพื่อไม่ให้ไอ้เบอร์สองที่เราไถตอนแรกอ่ะมันสั้นไปด้วยนะ ไล่เฉพาะกรอบตีนผมด้านล่างนะคะ นะคะโค้งเห็นไหมยกมุมปัตตาเลี่ยนด้านซ้าย โค้งขวาก็ยกมุมปัตตาเลี่ยนด้านขวาขึ้นนะคะโค้งซ้ายโค้งขวา โค้งไป
จากผมมาตัดผมสี่ห้าองศาทุกคน ตรงกลางนะ ตรงกลางนะ แล้วลูกค้าต้องการสี่สิบพัน
ตีนผมก็แนบๆเลยแนบๆก็ตวัดขึ้นไปเลย คมนิดนึงนะคะให้ลูกค้า คอตึง นะคะท้ายทอยตึงนะคะเราจะได้ทำงานได้สะดวก ลูกค้าจะมีแผลเป็นรอยบุ๋มรอยยุบรอยเย็บอะไรก็ไม่เป็นไรนะคะเราก็ไถตามสเต็ปเราไปก่อนนะ เดี๋ยวเราค่อยค่อยมาเก็บ รายละเอียดทีหลังก็ได้ แม่อ่ะดูชัดๆนะไถตะแคงขึ้นไปค่อยๆไถขึ้นไป ไหมช่างเบนซ์เขาพอไถข้างล่างนะเขาจะปรับฟันให้เป็นเบอร์หนึ่งปกตินะคะพอไถสูงขึ้นไปหน่อยก็จะมีการปรับฟันลงไปครึ่งหนึ่ง นะคะลงไปสุดเลย นะเพื่อไถเชื่อมนะคะระหว่างเบอร์หนึ่งกับเบอร์สองนั่นเอง เห็นไหมปรับลงสุดก็เป็นอะไรหนึ่งจุดห้า นะเก็บตีนผมนะคะสะบัดข้อมือนะคะ เริ่มโค้งแล้ว
ที่การ
เราต้องจำให้ได้นะ ข้างซ้ายปรับ ปรับกี่แป๊กข้างขวาปรับกี่แป๊ก ปรับ เท่าไหนใส่ฟันรองเบอร์อะไร ไถย้ำๆซ้ำๆ อ่ะเสร็จแล้ว ศูนย์จุดห้า นะคะเก็บตีนผมอีกรอบหนึ่งนะ ง่ายๆนะเพื่อนๆใช้ฟันรองก็ทด ทดตัดจากบนลงล่างก็ทดจากเบอร์ที่อะไร สูงๆแล้วก็ไล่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 ลงมานะแต่ว่าอะไร ทฤษฎีอ่ะมันไม่ยากหรอกแต่ปฏิบัติมันยากนะ ต้องฝึกนะฝึกย้ำๆซ้ำๆนะแล้วมันจะจำได้เองอัตโนมัติเลย
ช่างผมมา
นะก็เริ่มนวลแล้ว
เบสิก
ตวัดตีนผมนิดเดียว เดี๋ยวนี้ก็มีรองฟันมีการปรับหูนะคะ ให้การทำงานมันง่ายยิ่งขึ้นสมัยก่อนก็เป็นแบบ ตัวมีสายนะไม่มีตัวปรับหูเนาะ ก็ต้องหวีขึ้นอย่างเดียวเลย
ตามตาม
มาเก็บตีนผมเนี่ยช่วงตรงเนี้ยขอบๆตรงเนี้ยนิดเดียว ไถตวัดขึ้นนิดเดียว
ราคาโต๊ะสามารถมีทำงานได้ หกสิบร้อยเปอร์เซ็นต์
นะคะก็ใช้สูตรเอียงเหมือนกับใช้ฟันรองเบอร์สองเบอร์หนึ่งเมื่อกี้เลยเอียงตวัดขึ้นเก็บตีนผมนิดเดียว นะคะเนี่ยเราก็จะได้ความอะไรนวลกลืนนะคะ ยาว อืม ดูนะคะ เก็บขอบเก็บขอบ เก็บขอบอันนี้เป็นลูกค้าจริงๆนะคะขออนุญาตลูกค้าถ่ายวิดีโอนะเราไม่รับนางแบบนะ คืนก่อนก็มีคนโทรหาช่างอูประมาณเที่ยงคืน เที่ยงคืนก็มีตีสี่ก็มี แต่ว่าแม่รับหน้าหลับอยู่ ค่อยๆเอาหวีแนบ นะคะ ยกรอย ยกรอยขึ้นมาตามกรอบทรงแล้วก็ไถเลย แม้หวีสีขาวก็จะมองเห็นเส้นผมอะไรชัดเจน เก็บกรอบนิดเดียว อ่าที่มันเป็นปีกเป็นขอบเห็นไหมนิดเดียว
ไม่ใช่มันจะ เราต้องการ
อืมนะขอบเหลี่ยมหายแล้ว เอามุมมานะวาด วาดให้เป็นจอเลยเดี๋ยวเราค่อยเอาตัวเล็กเก็บอีกทีหนึ่ง โอ้เก็บรายละเอียด ใช้วิธีตวัดขึ้น อ่ะดูวิธีการขอบกันเลย ลากซ้ำลงไปอีกทีเห็นไหมคะเส้นมันก็จะคม อ่าเพราะว่าปัตตาเลี่ยนตัวเล็กกันขอบเนี่ยมันไว้สำหรับกันขอบนะ ใช้แทนใบมีดโกนได้เลยนะคะ เพิ่มความละเอียด ฟันมันจะเล็กนิดเดียวนะเพื่อนๆนะเห็นไหม ยี่ห้ออะไรก็ได้นะไปหาใช้ ให้มีราคานิดนึงนะคะฟันมันจะได้คมๆนะคะ ให้มีคุณภาพนิดนึงจะได้ไม่ดึง ไม่ดึงผมลูกค้านะคะทำให้ลูกค้าเจ็บบาดเจ็บ คมก็ไม่ต้องคมจนเกินไปนะ บางอันวางไม่ได้เลยวางกินเนื้อลูกค้าเลือดซิบเลย คมพอดีพอดี
เป็นพอสาย
ลูกค้าจะตีเส้นนะ ตีเส้นตรงๆ
ประมาณนี้
ก็แบ่ง แบ่งผมให้เรียบร้อยนะคะ ตรงเส้นที่เราจะตี
อันนี้ระดับกลางนะครับ
เอาตรงแค่ตรงนี้ครับ
ได้ไม่เกินสองที
ตรงเอาประมาณตรง
ตัว ถ้าเป็นพอดี
ถึงถึงตรงนี้ครับ
แต่ เป็นปีนิดนึง
ถึงนี่นะ ประมาณถึงนี่ครับ
ครับ
นิดเดียว
อ่ะดูวิธีการตีนะใช้แบตเตอรี่ตัวเล็กนะ กันตามเส้นไปเลย อืม แต่งนะแต่งให้ตรงสวยๆนะเดี๋ยวเราค่อยเอาใบมีดลง อ่ะทาเจลนะ ทาเจล เพื่อให้เส้นผมนะคะที่เราจะกันนะอ่อนนุ่มลงนะคะเดี๋ยวเราใช้ใบมีดโกนลง อ่ะ ค่อยๆมุมนะมุมค่อยๆมุมล่างค่อยๆจิกจึ๊กจึ๊กจึ๊ก พันถอยหลังลงไปเลย
ผมลูกค้านะครับ แล้วสูตรหรือว่า
กันเปิดทางให้หน่อย เส้นนี้คมๆนะ สวย เอาแค่ล้อรถมอไซค์ก็พอนะ ไม่ต้องเอาล้อรถสิบล้อนะ ไหม เราจะได้เส้นตรงๆสวยๆ อ่ะ ยังไม่สะใจก็เอากรรไกรนะ ปลายกรรไกรก็ค่อยเซาะลงมานะคะ มันโล่งๆเส้นตรงๆ ทุกขั้นตอนนะมันละเอียดหมดเลยนะ ทั้งผมหญิงผมชายนะ ละเอียดนะ ใช้ความละเอียดฝึกฝน
นี่ที่ทำทรงใหม่ที่ หลังจากที่ตัดออก
อ่ะ เรามาดูวิธีกันขอบนะคะ ใช้ใบมีดโกนนะ ลง ถ้าเป็นใช้ส่วนของด้านท้ายนะคะ ค่อยๆกัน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 ตามแนวลงมานะคะ อีกมือหนึ่งก็ดึงหนังให้ตึงนะคะ ดึงหนังให้ตึง กันตามขอบนะคะ เก็บ
นี่ของคุณดา
ขนอ่อนรายละเอียดแค่นั้นเอง
คุณดาวนะพี่ คุณดาวเชียงรายนะ ที่อาจารย์ได้ถ่ายวิดีโอลงช่องเดี๋ยวคนนะ
อืม
สอนฟรีแต่ต้องลงนะครับ
อืม
บางคนไม่เข้าใจว่า
มาพอลงใบมีดโกนแล้วมันจะคมขึ้นมาเลย
สอนฟรีทำไมเก็บตังค์ เขาเก็บตังค์ที่ไหนเขาไม่เก็บ นะครับอาจารย์แก่เขาไม่ได้ค่าตัว เพราะเขาอยู่เขาลูกค้า
ใช้ปลายสะกิดสะกิดนิดเดียวเอง
บางครั้งถ้าได้ขายก็ลงที่เขาไม่ขายคน
เหมือนง่ายนะ แต่มันต้องฝึกนะ เพราะอะไรมันเป็นของมีคมนะคะ
บางคนอ่านไม่เข้าใจ มันมีค่าใช้จ่ายตั้งเยอะ
มีการพลิกการกลับนะใบมีดนะ
อ่านให้เข้าใจนะ บอก ดีๆนะ สวยๆอยู่ไปเลยสามเดือนนะ แค่สามเดือนบางคนขยับไปสี่เดือนก็มี
อืม
บางทีห้าเดือนมาหาหมออีกรอบ
กันขอบกันจร
ตีกันไปร่องรอย เอาอะไรเอาใบไม้มัดสีผม
แม่ดูฝั่งนี้ที่ฝั่งที่กันแล้วนะ
ไม่เคยเจอไม่สวย สวย
แม่มันจะคมมากเลย
สีสวย
อนุญาตเอาเศษผมออก เห็นไหมเพื่อนๆ
ช่างใหญ่ตัดผมวรพัฒน์
คมมากเลย
ไม่ได้ตัดฟรีนะครับตอนนี้ตัดเฉพาะคิวเข้ามาสิบโมงถึงห้าโมงเย็น
หมายถึงกรอบทรงนะมันจะคม
คิวละหนึ่งชั่วโมงนะครับ
นะคะถ้ายังไม่ได้ลงใบมีดเมื่อกี้มันก็จะมีเขาเรียกอะไรเส้นผมนะลำไรลำไร
ก็ ช่างอาหาร ติดต่อเข้ามานะครับที่ร้านที่ฝากไว้
นะเนี่ยก็กันไปเรื่อยๆ
ตรวจสอบเวลาไว้นะครับ